โอเคครับ สวัสดีนะ ก็ กลับมาเจอกันนะ อีกหนึ่งคลิป ก็คลิปพวกนี้ก็หายไปนานนะฮะ ไม่ได้ลงส่วนมากก็พักหลังๆมาเนี่ยผมได้ลงเป็นพวกคลิป remap เยอะนะครับ ก็เดี๋ยวมาลงคลิปเกี่ยวกับพวกเรื่องเครื่องมั่งนะฮะ ก็ บอกสาเหตุแล้วกันนะฮะ มาแนะนำถึงสาเหตุนะครับ สาเหตุนะครับ สาเหตุอะไรนะครับ ก็เหมือนอย่างที่เห็นนะครับ นะครับ ปลายข้อเหวี่ยงขาดสาเหตุเกิดมาจากอะไรนะฮะสาเหตุนะครับ สาเหตุหลักๆเนี่ยส่วนมากที่มันเกิดมานะฮะมันเป็นเพราะว่าหนึ่งนะครับรถที่มันมีแรงบิดเยอะๆเนี่ยส่วนมากรถเดิมก็จะไม่ค่อยขาดนะฮะแต่ส่วนมากรถที่เราเพิ่มเขาเรียกว่าอะไรอะเพิ่มกำลังอัดนะครับ เพิ่มกำลังอัด modify มันจะเป็นการเปลี่ยนแคมให้มีแรงบิดเยอะขึ้นนะครับ เอ่อจะเป็นการเพิ่มกำลังอัดนะครับ ให้มี เขาเรียกว่าอะไรอะแรงบิดที่มันเยอะขึ้นนะฮะอย่างเช่นลูกเดิมเดี๋ยวไปเพิ่มหัวนูนเพิ่มกำลังอัดนะครับ มันก็จะมี อัตรานะอัตราแรงบิดที่เยอะขึ้นนะ ทำให้ข้อเหวี่ยงเนี่ยรับภาระมากขึ้นนะแล้วก็เป็นรถเดิมๆอีกอย่างก็คือจะเป็นพวกรถพ่วงนะครับรถพ่วงข้างซาเล้งอะไรพวกนี้มันก็จะขาดได้นะแต่นี้มันจะเป็นรถรถลูกเดิมแต่ว่าเพิ่มกำลังอัดเข้าไปนะครับ ก็ อย่างที่เห็นนะผลงานออกมา ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้สำหรับวิธีการแก้ปัญหาก็แก้สมัยนี้นะครับ แก้ง่ายนะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยสมัยก่อนก็ต้องยกทิ้งอย่างเดียวนะครับ ยกทิ้งอย่างเดียวเลย แต่ว่าเป็นสมัยนี้ก็คือสามารถต่อได้นะครับ สามารถต่อแขนได้จะขาดช่วงไหนก็ต่อได้หมดนะครับ ต่อได้หมดเลย นะฮะ แล้วก็สาเหตุนะสาเหตุมันก็มีอย่างหนึ่งในกรณีที่เป็นรถที่ข้อเหวี่ยงคดนะครับคดก็คือตั้งศูนย์มาไม่ตรง แต่นี่มันเป็นรถเดิมๆไม่เคยแกะเครื่องนะครับไม่เคยแกะเครื่องก็คือแกะแต่ท่อนบนนะครับ แกะท่อนบนทำลูกมาก็คือทำลูกเอ่อเป็นลูกหัวนูนมานะครับ เพิ่มกำลังอัดมาก็ มันก็ทำให้สาเหตุการขาด เป็นตัวนี้ได้นะฮะ ก็คันนี้ก็สาเหตุที่ขาดก็ไม่มีอะไรครับกำลังอัดกำลังอัดมันเยอะนะฮะแรงบิดมันเยอะแค่นั้นเองนะครับกำลังอัดเยอะแรงบิดเยอะกำลังอัดสองร้อยนะครับสองร้อย สองร้อยเท่าไหร่เนี่ยสองร้อยนิดๆนะครับสองร้อยนิดๆมันก็เป็นอย่างเงี้ยอย่างที่เห็นนะแต่ว่าในกรณีที่เป็นลูกโตๆนะลูกโตๆทำชักมาแล้วก็เอ่อ เรียกว่ามีการตั้งข้อเหวี่ยงมาใหม่ แต่ว่าข้อเหวี่ยงตั้งมาไม่ตรงนะครับ ก็ทำให้เกิดการสะบัดนะครับ ของปลายแขนข้อเหวี่ยงก็ขาดได้นะขาดได้เหมือนกัน นะฮะอันนี้ก็น่าจะ ไม่ไม่ปล่อยคลิปให้ยาวไปนะ อาจจะปล่อยคลิปแค่นิดเดียวนะครับ ก็สาเหตุสั้นๆแล้วกันนะครับ แล้วก็อาจจะไม่ถ่ายตอนรื้อ เพราะว่าตอนรื้อเนี่ย ผมว่ามันก็ไม่ได้สลักสำคัญอะไรนะฮะถ้าจะสำคัญจริงๆก็น่าจะเป็นตอนประกอบนะครับ ก็ฝากดูตอนต่อไปก็แล้วกันนะฮะคลิปนี้ไม่รู้จะพูดอะไรเยอะนะฮะไปแล้ว